ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทางกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะร่วมสัมผัสประสบการณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมในงาน1ศิลปะ1ดนตรีเพื่อทุกคนเพื่อทุกชาติพันธุ์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนางกรวรรณสุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครูแอดเดอะสล้อนายอนุวัฒน์แสงเจริญกูลศิลปินจังหวัดลำปางร่วมแถลงค่ะเตรียมจัดงาน One Art One Music Unity for All Ethnicities ซึ่ง1ศิลปะ1ดนตรีเพื่อทุกคนเพื่อทุกชาติพันธุ์จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและลำปางงานที่รวบรวมงานศิลปะและดนตรีผสมผสานความหลากหลายทางวัฒนธรรมของภูมิภาคล้านนาตะวันตกและสะท้อนความงดงามของการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างของชาติพันธุ์ค่ะ
ภายในงานพบกับกิจกรรมการสาธิตอัตลักษณ์เครื่องดนตรีและศิลปะจากกลุ่มศิลปิน การจำหน่ายของดีของชุมชนกว่า 50 ร้านค้าค่ะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงพื้นบ้าน เวทีเสวนาวิชาการ ล้านนาซอฟต์พาวเวอร์ Music and Art ส่งเสริมการเรียนรู้ Workshop and DIY เสน่ห์ศิลป์ ภาพระบายสีไม้ ศิลปะบนผืนผ้า ศิลปะร่วมสมัย กิจกรรมการออกร้านกาแฟล้านนา Coffee Art and Music และกิจกรรมการสาธิตดนตรีบำบัด ทั้งยังเพลิดเพลินไปกับการแสดงคอนเสิร์ต เสน่ห์ศิลป์ดนตรีล้านนา พบกับศิลปินครูแอดแอนด์เดอะสลอและไม้เมือง วันที่ 17-18 ธันวาคม 2568 นี้นะคะ ที่สวนสาธารณะโพร่มรื่น องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงใต้ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ